สิบวินาที สิบห้าวินาทีสุดท้าย ก่อนหมดเวลา อ่า หมดเวลาแล้วครับ ใครทำไม่ทันไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้นับคะแนนกันเอาจริงเอาจังขนาดนั้น จุดประสงค์คืออยากให้ทุกคนได้ฝึกทำ ฝึกบริหารเวลาว่าถ้ามีเวลาหนึ่งชั่วโมงกับข้อสอบ อ่า ห้าสิบข้อ เอ้ย ห้าสิบนาทีกับข้อสอบสี่สิบข้อ เราควรจะต้องทำยังไง นะครับ แล้วก็ทำยังไงให้คิดเร็ว ทำยังไงให้กาได้ โอเคเนาะ งั้นเดี๋ยวจะเฉลยกัน แล้วถ้าเกิดข้อไหนใครผิด หรือใครอยากให้เฉลยละเอียดว่าข้อนี้ทำไมถึงตอบแบบนี้ ทักมาได้เลยนะครับ ทันทีทันใด ถ้าใครไม่ทักนี่ปล่อยผ่านนะ เป็นช่วงเก็บโกย เปิดไมค์ ทุกคนเปิดไมค์เตรียมพร้อม standby ได้เลยครับ เพราะว่าเราจะไปกันแบบเร็วๆ ใครผิดข้อไหนหรือใครอยากให้เฉลยข้อไหนบอกเลยนะ มา พร้อมแล้วก็มาเฉลยกัน ข้อที่หนึ่ง ข้อใดถูกต้องคำตอบคือข้อสี่ครับ เอาสี เอาสีนี่แหละ โอเค ข้อสอง ข้อใดมีค่าน้อยที่สุด คำตอบคือข้อสาม ข้อสาม คำตอบคือข้อสี่ สองร้อยเท่า บอกแล้วนะ ใครอยากให้เฉลยข้อไหนบอกมาเลยนะครับ ข้อห้า ข้อสี่ คำตอบคือข้อหนึ่ง ข้อห้า คำตอบคือข้อสอง ข้อหก คำตอบคือข้อสอง ข้อเจ็ด คำตอบคือข้อ สาม ข้อแปด คำตอบคือข้อสาม ไอ้ข้ออย่างข้อแปดเนี่ย มีแนวโน้มอาจจะออกได้เพราะมันไม่ยากเกินไป ข้อเก้าคำตอบคือข้อสี่ เนี่ยข้อแปดข้อเก้าเนี่ย ไม่ยากเกินไปทำได้ ใช่ไหมครับ ข้อสิบ คำตอบคือข้อหนึ่ง ข้อสิบเอ็ดคำตอบคือข้อ หนึ่ง ข้อสิบสอง คำตอบคือข้อ สอง ข้อสิบสาม คำตอบคือข้อสาม ข้อสิบสี่ คำตอบคือข้อสาม อันนี้ไม่ถามนี่แสดงว่าถูกกันหมดเลยเหรอ ทุกคนถูกกันหมดเลยเหรอครับเปิดไมค์คุยกันหน่อยเป็นการถามกัน ถูกหมดเลยเหรอ อ่ะ สิบห้า คำตอบคือข้อ สอง สิบหกคำตอบคือข้อสี่ สิบเจ็ดคำตอบคือข้อหนึ่ง สิบแปดคำตอบคือข้อสี่ ไอตัวเนี้ย รู้ใช่ไหมว่าคิดยังไง สามยกกำลังสามยกกำลังสองเราจะต้องเอาตรงนี้มายกกำลังก่อนสามกำลังสองเป็นเก้าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นสามกำลังเก้า แต่ตัวเนี้ยมันคือเอามาคูณกันตัวนี้จะกลายเป็นสามกำลังหก นี่คือความแตกต่างนะครับ ข้อสิบเก้าคำตอบคือข้อหนึ่ง ข้อยี่สิบคำตอบคือข้อสอง ยี่สิบเอ็ดคำตอบคือข้อสี่ ยี่สิบสอง คำตอบคือข้อสาม ยี่สิบสามตอบข้อหนึ่ง ข้อยี่สิบสี่ ตอบข้อสอง ข้อยี่สิบห้า ข้อยี่สิบห้าคำตอบคือข้อสาม ข้อนี้ต้องคิดไล่อย่างที่บอกครับคือคิดตรงนี้ก่อน คู่นี้ก่อน แล้วก็เอาอันนี้มาคูณกัน อันนี้เป็นหนึ่งเป็นสอง ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้มาเป็นที่สามคิด ไล่ไปไล่มาโอเคไหมครับข้อยี่สิบหกคำตอบคือข้อสี่ ยี่สิบเจ็ด คือข้อสอง ยี่สิบแปดคำตอบคือข้อหนึ่ง ยี่สิบเก้าตอบสอง อ่ะ ข้อยี่สิบเก้าเนี่ยเดี๋ยวจะคิดให้ดูนิดนึง ข้อยี่สิบเก้าใครถูกใครผิดมั่งใครถูกมั่งอันนั้นถูกไหม ฮัลโหลอันนั้น
ผิดค่ะ
ซี
ของหนูไม่ต้องถามอยู่แล้วค่ะทำไม่ถึง
แก้ม ข้อนี้ให้ดอกจันสองดาวเลย มี ถูกไหม
ถูกค่ะ
เดาถูกหรือว่าคิดถูก
เดาถูกค่ะ
เพชร
ค่ะ
ถูกไหมครับ ไม่ได้ข้อนี้ ข้อนี้ข้อยี่สิบเก้าเนี่ยเก่งไว้ว่าจะออกข้อสอบ ให้สองดาวเลยนะ พอเพียงข้อนี้ถูกไหม
ถูก
พีพีละครับพีพีคิดได้ไหมข้อนี้
ทำยังไม่ถึงเลยครับ
อ่ะมาดูนะข้อนี้จดเฉลยไว้ข้างๆนะครับคิดยังไง ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะ มันคือสามยกกำลังสองคูณกับสามยกกำลังสอง n ตามทันไหม ส่วนตัวนี้นะ มันคือสามคูณสามกำลังหนึ่งคูณกับสามยกกำลังสอง n แล้วตัวนี้ก็คือสามยกกำลังสอง n เห็นไหมเริ่มเห็นอะไรหรือยังอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ๆเขียนตัวนี้ดี ข้อนี้เก็งไว้ว่าจะออกข้อสอบนะครับ ตัวนี้มันคือสามกำลังสองคูณกับสามยกกำลังสอง n จากนั้นจะเห็นว่ามันมี สอง n อยู่ทุกพจน์เห็นไหมครับ มี สอง n อยู่ทุกพจน์ เพราะฉะนั้นเราจะดึง สอง n มาเป็นตัวประกอบร่วมสามยกกำลัง สอง n ข้างหน้าก็จะเป็นสามกำลังสอง ลบสามกำลังหนึ่งแล้วก็บวกกับหนึ่ง ส่วนด้วย สามยกกำลัง สอง n ก็คือตรงนี้เป็นลบเป็นบวกเห็นไหม แล้วจากนั้นบรรทัดนี้ตัดการที่นี่ ก็จะเหลือแค่ในวงเล็บคือเก้าลบสามบวกหนึ่ง เก้าลบสามเท่ากับหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดคำตอบคือข้อนี้ครับ วิธีการคิด ใช้คุณสมบัติเรื่องเลขยกกำลังที่เป็นผลบวก แล้วก็ดึงตัวประกอบร่วมออกมา ข้อยี่สิบเก้านี่ให้สองดาวเลยนะ มีแน่นอนลักษณะนี้ ถ้าโจทย์จะออก มันไม่ยากถ้าเราดูวิธีการคิด แล้ววิธีการดึงตัวประกอบออกมา เห็นไหมครับ ข้อสามสิบก็คล้ายๆกัน ให้สองดาวเหมือนกัน ดูเหมือนตัวเลขจะยากนะ แต่ลองดูตัวพจน์นี้นะครับ x ยกกำลัง สอง n บวกหนึ่งใช่ไหม ข้อสามสิบเนี่ยมันจะกลายเป็น x คูณกับ x ยกกำลัง สอง n เท่ากับ y ตามทันไหม แล้วเขาถามบอกว่า x มีค่าเท่าไหร่ใช่ไหม x ยกกำลัง สอง n ไม่ได้หมายความว่ามีค่าเท่ากับ x นะ เราไม่รู้ว่ามีค่าอะไร แต่เราโจทย์ถามหาคือตัวนี้ โจทย์ถามหาคือตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เป็น x เท่ากับ y ส่วนด้วย x ยกกำลัง สอง n หรือเราเขียนมันใหม่ก็คือ x เท่ากับ y คูณกับ x ยกกำลังลบ สอง n คำตอบคือข้อนี้ครับ เห็นไหม สามบรรทัด ถ้าเราอย่าไปตกใจกับตัวอักษร อย่าไปตกใจกับโจทย์ที่มันไม่รู้เรื่องรู้ราว มันคิดแค่สามบรรทัดเองอะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมออกแล้ว ยี่สิบเก้า สามสิบนะ ให้สองดาวแล้วนะ ข้อสามสิบเอ็ด คำตอบคือข้อนี้ครับ ข้อนี้ไม่มีอะไรเลย a ยกกำลัง b เท่ากับ b ยกกำลัง a จินตนาการหรือนั่งคิดมีตัวเดียวเท่านั้นแหละ ก็คือสามยกกำลังสามเท่ากับสามยกกำลังสาม จริงๆมันมีอีกตัว สองยกกำลังสอง เท่ากับสองยกกำลังสอง เห็นไหมครับ อ้าวโทษที เขาบอกว่า a ไม่เท่ากับ b เนาะเพราะฉะนั้นจะต้องเป็น ไม่ใช่ตัวนี้ละ จะต้องเป็นสองกับสี่ สองกำลังสี่เท่ากับสี่กำลังสอง ใส่เลขผิดตัว ลืมลืมตรงนี้ว่า a ไม่เท่ากับ b ต่อไปข้อสามสิบสองคำตอบคือข้อสามครับ ข้อนี้คิดยังไง ข้อนี้ ถ้าข้อนี้ออกอาจจะเป็นแสดงวิธีทำ ข้อนี้ความยากระดับสามดาว แต่อาจจะออกได้ ข้อนี้คือเรา เราแยกไปตรงนี้ละเอียดนิดนึงคือเราแยกไปคูณไปอย่างนี้มันจะกลายเป็นสิบกำลังหก คูณกับสิบยกกำลัง สอง เอ็ม นึกออกไหมเพราะว่า เอาตรงนี้สิบกำลังสามคูณกับสิบกำลัง m แล้วทั้งหมดกำลังสอง เนื่องจากตรงนี้มันบวกมันเลยไม่เขียนฐานข้างล่างพอเราสองเข้าไปคูณมันกลายเป็นสิบกำลังหกกับสิบกำลังสอง m ซึ่งสิบกำลังสอง m เนี่ย ไอ้สิบกำลังหกเนี่ยไว้เหมือนเดิมแต่สิบกำลังสอง m มันคือสิบกำลัง m คูณกับสิบกำลัง m ซึ่งพอเราแปลงตัวเนี้ยสิบกำลัง m เท่ากับห้าเห็นไหม มันก็จะได้เป็นสิบกำลังหกคูณกับห้าคูณกับห้า หรือเท่ากับยี่สิบห้าคูณสิบกำลังหกหรือ สองจุดห้า คูณสิบกำลังเจ็ด โอเคไหมครับ บอกแล้วนะไม่ทันบอกนะครับ ข้อสามสิบสามคำตอบคือข้อสี่ ข้อสามสิบสี่คิดเหมือนข้อยี่สิบเก้า คล้าย ยี่สิบเก้า เห็นไหมว่ามันมีตัวตรงนี้ตัวตรงนี้ตัวตรงนี้ เราแค่ดึงตัวประกอบร่วมออกมา และไอ้สามข้างหน้ามันก็เป็นสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นข้อสามสิบสี่คำตอบคือข้อหนึ่งครับ สามสิบห้า คำตอบคือข้อสอง สามสิบหกคำตอบคือข้อสาม สามสิบเจ็ดคำตอบคือข้อสาม สามสิบแปดคำตอบคือข้อสี่ สามสิบเก้าคำตอบคือข้อสอง สี่สิบ คำตอบคือข้อสี่ ไอ้ข้อตั้งแต่ข้อ สามสิบเจ็ดเนี่ย ประมาณตั้งแต่ข้อสามสิบเจ็ดเนี่ยนะอันนี้คือ เป็นข้อยากละสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบมีแค่นี้แหละ โอเคไหมครับ ไม่ถามว่าทุกคนได้กี่คะแนนไม่เป็นไรเรา ไม่ได้สนใจที่ ผลลัพธ์ของการทำคะแนนแต่อยากให้ทุกคนกลับไปทบทวนไปดูว่าทำไมมันถึงตอบแบบนี้ทำไมเราถึงคิดแบบนี้ โอเคไหมครับ เราจะ ติวกันประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอีกบทหนึ่ง เรื่องจำนวนจริงทศนิยมซ้ำรากที่สองรากที่สามอะไรกัน เจอกันเวลาเดิมอันดับแรกเจอกันภาคเนื้อหาตอนห้าโมงครึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเจอภาคแบบฝึกหัดตอนสามทุ่ม โอเคนะครับ งั้นก็วันนี้ขอบคุณทุกคนไม่มีคำถามเลยเหรอสรุปแล้ว เงียบกันหมด ไม่รู้ว่าจะให้อธิบายข้อไหนหรือคิดข้อไหน มีไหมให้โอกาส ไม่มีเงียบ ไม่ทันข้อสามสิบสาม ไม่ทันคือไม่รู้ว่าตอบเท่าไหร่ใช่ไหม ข้อสามสิบสามคำตอบคือข้อสี่ ใช่ไหมถามเฉลยหรือถามวิธีคิด ไหนๆก็มาละ คิดข้อสามสี่ให้ดู คือเก่งไว้มากว่าจะออกลักษณะนี้ ดูนะ ไหนๆละไหนๆขออีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่ง วิธีคิดข้อสามสี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนลบให้เห็นโจทย์ชัดๆก่อน ตัวแรกเนี่ย สองกำลัง n บวกสามเนี่ยมันคือสองกำลังสาม คูณกับสองกำลัง n แล้วตรงเนี้ยสามไว้แต่ตรงเนี้ยมันก็จะมีสองกำลังสอง อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นสองกำลังสาม และอันนี้สองกำลัง n คูณบวกหนึ่งก็คือไอ้บวกหนึ่งเนี่ยก็คือเลขสองตัวเดียว เพราะฉะนั้นพอเราจัดรูปใหม่เนี่ยมันจะกลายเป็น สองกำลัง n อยู่ข้างบน ก็คือสองกำลังสามบวกกับสามคูณกับสองกำลังสอง ข้างล่างก็จะเป็นสองกำลัง n คูณกับสองกำลังสามบวกกับสอง ตัดสองกำลัง n ทิ้ง ข้างบนก็จะเหลือสองกำลังสามคือแปด บวกกับสองกำลังสองคือสี่ สี่ สามสิบสอง ส่วนข้างล่างสองกำลังสามคือแปดบวกกับสอง ข้างบนแปดบวกสิบสองคือยี่สิบข้างล่างแปดบวกสองคือสิบ ยี่สิบส่วนสิบก็คือสองคำตอบคือข้อนี้ โอเคไหมครับ เก่งแล้วนะข้อลักษณะนี้ นี่คือ เลขยกกำลัง โอเค สี่ทุ่มแล้วครับ งั้นก็วันนี้ไว้แค่นี้ อาบน้ำนอนได้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ